นี่คือทางอาผัวเจ้าน่ะเสียไปได้จักปีละ
ผัวเก่าเสียได้ประมาณสามปี ก็มาคบกับผู้ใหม่ก็เอาได้ปีปลายสองปีนี้ก็เพิ่นเสียโตอีก
อืม โอ
สอง้
เวลากับทางเอื้อยนี่ มีผัวสองคน
แม่น
หากแต่มันก็เสียไปเบิดกูคน
เสียเบิด
อ๋อเอาเป็นหยังเอ่ย
เพิ่นเป็นพยาธิอันนี้แหละเป็น
โดยกราบสำบายดีและสวัสดีเด้อเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาอีกแล้วเพื่อนพี่น้องเนาะโดยพบพ่อกับสาวไลในมื้อนี้กับพี่เด้อเพื่อนพี่น้องเนาะโดยกับสาวไลก็เดินทางลงหาสาว อ่าแม่ใหม่เนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยแม่ใหม่ลูกสี่เพื่อนพี่น้องเนาะโดยสาวไลก็เห็นอ่าทางสองลุงใหญ่เพิ่นนั่นแหละเพื่อนพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปลงเนาะโดยสาวไลก็อยากมาถ่ายอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะโดยสาวไลก็ยังบ่เคยรู้จักเพิ่นหรือว่ายังบ่เคยรู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยตอนนี้สาวไลก็มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเอาจังใดก็สั่งสาวไลสิเข้าไปโอ้ลมหรือว่าไปถามเพิ่นก่อนเนาะโดยป้าจังใดก็เข้าไปติดตามรับชมก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย โดยสำบายดีเอ้ย
สบายดี
โดยเนาะอ้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาหาอัน สาวโสดไม่ห้างบ่
แม่หม้ายผัวตายเด้
แม่หมายบ่อ๋อโดยแม่พี่น้องเพิ่นเป็นแม่หมายเนาะ
แม่
โดยขออนุญาตถามเนาะเอ้ยเนาะ
แม่
กะทางเฮานี่ก็มาครั้งแรกยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเนาะ โดยเอ้ยชื่อว่าไดๆเนาะเจ้า
ชื่อเบง
ชื่อเอ้ยเบง
แม่น
อ๋อชื่อเอ้ยเบงอายุจักปีเจ้า
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าปี
<laughs>
เออโดยโดย โดยโอ้หลานน้อยบ่
แม่นหลานน้อย
เอ อ โอ้ทางเอื้อยนี่มีลูกกันกี่คนน่ะเอ้ย
สี่คน
อืมสี่คนบ่นี่หลานน้อยบ่นี่
อันนี้หลานน้อย
ป้าหน้าตาหล่อแท้ลูก
ขี้มูก ขี้มูก
บ่
ไปหาแม่ไว้ไปหาอีแบมไว้ผู้อีแบมอยู่พู้น
โอ้ โอ้อันนี้น่ะลูกหลานชายนี่เนาะอืมโอ้แต่แพงแท้เลย <laughs> เออ
อ่าๆๆๆ
<laughs> อันนี้มาอันนี้น่ะเจ้าอยู่บ้านนี้เลยบ่หรือว่าจังได
มายามลูกแล้วก็ขึ้นมาเฮ็ดหอเผิ้งให้แม่ยายทวด ก็สิได้กลับเมือบ้านบากอีก
อืม โอ้ทางเอื้อยนั่นเอาผัวอยู่บ้านบากบ่
แม่นผัวอยู่บ้านบาก
อ๋ออันนี้น่ะกลับมาบ้านเกิดตัวเอง
แม่น
อ๋ออืมอืมอืมให้พี่น้องเอ้ย
พ่อแม่โทรให้มาเฮ็ดหอเผิ้งนำแม่ยายทวด
อืมก็เลยมามาแล้วจักมื้อแหละ
มาได้อยู่สวรรค์ทิศปลายเลย
ทิศปลายแล้วเนาะ
แม่นทิศปลาย
โดยอีหยังลูก
เด้อลูก มาเอาแน่นะ
<laughs> บ่เป็นหยังเนาะเด็กน้อยบ่ถือสาหรอกพ่อพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
โอ้คือว่ามาเฮ็ดเวียกช่วยเพิ่นบ่
แม่นมาเฮ็ดเวียกช่วยเพิ่น
อืมอืมๆๆเพิ่นเป็นหยังเพิ่นคือเฮ็ดต้นเฮ็ดหยัง
เพิ่นเจ็บเพิ่นปวดนี่เป็นตุ่มเป็นหยังนี่แหละ
โอ
บัดแล้วเพิ่นว่าแม่ใหญ่ทวดอยากได้หอผึ้งนำ
้ อ๋อ
ก็เลยเพิ่นโทรมาให้เฮ็ดนำ
โดยโดยเจ้าก็มาบัดนี้
มาเฮ็ดนำเพิ่น มาแม่น
มานำกันจักคน
กับลูกสี่คนสี่ทั้งหลาน
อืม โดยโดยโดย
ลูกเขยลูกสาวหลาน
อืมมีลูกเขยลูกสาว แล้วเอื้อยมีลูกอันกับผัวเจ้าน่ะกี่คนนะ
สี่
สี่คน
แม่น
อ๋อโดยว่าแล้วก็แม่หม้ายลูกสี่
แม่หม้าย
อืม <laughs> โอ้ยยังงามอยู่เด้อเจ้าเนาะมีลูกสี่คนนั่นก็ยังงามอยู่เนาะอายุสี่สิบห้าปีก็ยังส่ำอยู่อันผู้สาวว่าซั่นอีดีได้บ่แม่นตั้งย่องได้ <laughs> เอออาชีพได้ซะเอื้อยเฮ็ดหยัง
<laughs> ก็เฮ็ดนานี่แหละ
เฮ็ดนาบ่
อืม
เออ
แต่ แต่พ่อเสียนี่ก็บ่ได้เฮ็ดประมาณสี่ห้าปีแล้วบ่มีผู้พาเฮ็ด
โอ
นาหั้นมีก็บ่มีผู้พาเฮ็ดแน่ก็บ่มีรถไถเฮ็ดแล้วก็เลยบ่ได้เฮ็ด
้ อ๋อแต่กี้นั่นยังว่ามีผู้พาเฮ็ดนาเนาะ
แม่นแต่กี้เฮ็ด
อืมอือๆๆ
เอ้าสิเอาให้แม่เช็ดยังฮะ
<laughs>
ไปช่วยเช็ดได้ไหม
โดย ไปหาแม่ไปลูก
ช่วยเช็ด อ่ะสิเอาเสื้อแม่นี่เช็ด
โดยเนาะอืมแบบเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่ละเทื่อน่ะเฮ็ดได้จักสอบเอื้อยนาเจ้า
ประมาณสี่สิบ
สี่สิบสอบอืมอืมๆๆมีแต่อาชีพอย่างเดียวแม่นบ่อย่างอื่นบ่ได้มีเสริมนำบ่
สี่สิบห้าสิบนี่แหละ แม่น บ่บ่ได้มี
อืมอืม
แต่คนชาวบ้านเขาเจ้าเฮ็ดสวนมันแต่ข้อยบ่มีผู้พาเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดเด้
โอ้อ้าวลูกเด้ซะ
ลูกเขาก็อยู่สวรรค์ผู้ใหญ่ก็อยู่กรุงเทพ
โอ้อยู่เรือนไผเรือนมันบ่
ซุมนี่ก็อยู่อยู่สวรรค์ผู้นี้ลงมาจบลูกเด้
อ๋อ
มาจบลูกอยู่สวรรค์
มาจอบอยู่ลูกอยู่สวรรค์แล้วบัดนี้ก็เลยขึ้นมาบ้านเกิดตัวเองบัดนี้
แม่น
อืมอืมๆๆไปเอาผัวอยู่พุ่นได้จักปีแล้วเอื้อย
หลายปีได้
เนาะอืมไปคบไปเจอกับผัวเก่าแบบใด
อยู่สวรรค์เด้เฮ็ดงานอยู่สวรรค์
อ๋อตะกี้เจ้าเฮ็ดงานอยู่สวรรค์
แม่น
อ๋อผัวเจ้าน่ะเป็นคนบ้านนั้นเลยบ่
เป็นคนบ้านบาก
บ้านบากเลย
แม่น
แล้วมาแล้วมาเจอกับลาวอยู่สวรรค์พี่
แม่น
อ๋อ <laughs> โดยแล้วบัดนี้คือทางอาผัวเจ้าน่ะเสียไปได้จักปีแล้ว
ผัวเก่าเสียได้ประมาณสามปีก็มาคบกับผู้ใหม่ก็เอาได้ปีปลายสองปีนี้ก็เพิ่นเสียโตอีก
อืม โอ
สอง้
บ่แล้วก็ทางเอื้อยนี่มีผัวสองคน
แม่น
หากแต่มันก็เสียไปเบิดคุคน
เสียเบิด
อ๋ออ้าวเป็นหยังเอื้อย
เพิ่นเป็นพยาธิอันนี้แหละเป็นตับเป็นหยังนี่แหละผู้ใหม่นี่
อืม โดยคนเก่าเลยซะ
คนเก่าก็แบบว่านอนแบบเขาเจ้านอนไปเลยเด้ไล่เลยเด้
อ๋อ แบบนอนน่ะเรอไหลไปเลยแม่นบ่แบบบ่รู้สาเหตุเลย
แม่นแม่น แม่นบ่รู้สาเหตุ
อ๋อคนใหม่นี่ยังว่ารู้สาเหตุเนาะ
รู้สาเหตุ
อ๋อคนใหม่นี่เป็นคนอยู่ทางใดซะ
คนบ้านนาเสือก
คนบ้านนาเสือกอ๋อบ้านนาเสือกนาเปื่อยนี่บ่
นาเสือกเมืองท่าวังทองนี่
อ๋อนาเสือกเมืองท่าเมืองทองพู้น
แม่น
อ๋อโดยโดยพ่อพี่น้องเอ้ยแล้วบัดนี้ก็คิดจั่งใดบัดนี้อยากเปิดใจหาครอบครัวอีก
คิดว่าจะเปิดอยู่ <laughs> สิมีอยู่บ่
อ๋อ โดยว่าถ้าเปิดใจหาอันครอบครัวหรือว่าอยากหาคนคุยเนาะอย่าว่าอยากสร้างครอบครัวใหม่แม่นบ่
แม่น แม่น
อันนี้มันก็บ่ฮู้ว่ามีบ่หรือบ่มีเฮาก็ต้องมันต้องมีคนหลายคนหนึ่งแหละเนาะที่ว่าสนใจเอื้อยแม่นบ่
แม่น
<laughs> มันก็บ่แน่บ่นอนแน่เนาะ
แม่น
คนเป็นร้อยพ่อแม่พี่น้องเป็นร้อยเป็นพันเฮาก็บ่ฮู้ว่านี่เอื้อยนี่สิมีคนที่จริงใจบ่จริงใจบ่เฮาก็บ่ฮู้เนาะ
แม่น
มีแต่เปิดใจหาคนคุยก่อนหรือว่าแนวใดอยากได้แบบนั้นบ่หรือว่าเจอได้เอาเลย
เออ หาคนคุยก่อน <laughs> คุยไปก่อนเด้ เบิ่งใจกันไปก่อนจั่งซี้นะ
เออยันว่าเจอคนที่เพิ่นมักเจ้าแล้ว
<laughs>
ว่าเอาไปเป็นครอบครัวเลยแม่นบ่เฮาก็อายุปูนนี้เลยเด้
มัน มันก็ จั่งว่านี่แหละ บางเทื่อก็แบบบ่ทันพร้อมเนาะ บางเทื่อเพิ่นมัก โตบ่มัก โตมักเพิ่นบ่มักก็แบบซี้เดะ ย้านมันเป็นไปบ่ได้แบบซี้นะ
อ๋อ อ๋อๆๆมันก็ต้องเอาทั้งสองคนมักกันมันสิไปนำกันได้เนาะ
แบบ เข้าใจกัน แม่น แม่น
บางเทื่อเพิ่นมักเฮาเฮาบ่มักเพิ่นบัดเฮามักเพิ่นเพิ่นบ่มักเฮามันก็ไปกันบ่ได้อีกแม่นบ่
แม่น
เออ <laughs> เออเอื้อยเฮาก็เข้าใจเว้าเนาะเฮ้ย <laughs> เออเว้าง่ายๆซะเนาะเอื้อยเนาะถ้าเจอคนที่จริงใจและจริงจังกับเอื้อยนี่เอื้อยเอาเลยได้บ่หรือว่าแนวใดต้องคุยกันก่อนบ่หรือว่าแนวใด
<laughs> คุยไปก่อน แบบว่ารู้ใจกันแบบซี้นะ
อืมอืมแล้วเอื้อยก็สี่สิบห้าแล้วบัดนี้คนที่เอื้อยสิคบหาได้มันมักคนอายุส่ำใดบัด
ประมาณ ประมาณกันนี่ก็ลื่นๆกันนี่ก็แบบ ห้าสิบขึ้นเมือ
อืม ห้าสิบหรือว่าหกสิบก็ได้เนาะส่ำนั้นก็ได้บ่เพราะว่าส่วนหลายก็สิมีแต่คนอายุประมาณนั้นแหละ
แม่น
สิมาเอากับอันส่ำเราได้เนาะเพราะว่าเราก็อายุก็สี่สิบห้าแล้วแม่นบ่
แม่น แม่น
คันว่าสิเอาผู้น้อยลงมาก็คือ <laughs> เออ
<chuckles> มันเป็นแบบรุ่นลูกเนาะ แบบ
โดย
แบบว่าบ่ไว้ใจเขา เว้าง่ายๆซะ
อืมเพราะว่าเขาก็ยังเด็กน้อยว่าซั่นซะเนาะ
แม่น แม่น
อืมอืมๆๆให้พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่าแหละทางเอื้อยเราก็อยากเจอแบบว่าถ้าสิคบสิหาก็อยากเจอแบบว่าคนแบบว่าเออถูกใจเราเนาะหรือว่าโอ้ลมหรือว่าไปนำกันได้เนาะเอื้อย
แม่น แม่น
แล้วก็อยากพากันสร้างกันหาบัดนี้เนาะ
แม่น
อืม <laughs> สรุปได้ก็คือทางเอื้อยเรานี่ก็อยากสร้างครอบครัวใหม่เพื่อพี่น้องเนาะที่ผ่านมาก็คือเว้าแหละเนาะ
แม่น
อ่ามีผัวสองคนก็ล้มหายตายจากไปเบิดเนาะ
แม่น แม่น
อืมอืมๆๆๆๆแบบนี้ก็อยากลองคบคนที่สามบัดนี้ <laughs> เลยคบหาแบบเอออยากให้มีคนพาสร้างพาหาเนาะ
แม่น
อืมแล้วบัดนี้คือสมมุติว่ามีคนอยากคบหากับเอื้อยแบบทางติดต่อได้ซะเอื้อยเอื้อยมีอยู่บ่
มีเฟซ อื้อ ติดต่อทางเฟซ
เฟซเออมีเฟซชื่อว่าแนวใดเอ่ย
ชื่อเฟซเอื้อยน่ะเบ็งๆ เพิ่นใส่ชื่อ
ภาษาไทยบ่
นี่แม่นภาษาลาวบ่ ยังบ่ได้ถามเขาเดะ
อ๋อบ่เป็นหยังดอกซะเอื้อยเดี๋ยวค่อยถามเอาก็ได้มีแต่ว่า
แม่น
ชื่อเฟซเอื้อยน่ะเบ็งๆเนาะ
แม่น
อืมอืมๆเอาชื่อเพิ่นเองเลย <laughs> พี่น้องเอ้ยเอ
<laughs> เอาชื่อตัวเอง
อ โดยแบบอันดิน
ตัดเลย
LINE อิหยังได้ซะบ่ได้ดินบ่
บ่ บ่ได้
ดินแต่เฟซอ๋อ โดยโดยโดยอ่ะถ้าดินเฟซนี่ก็ถ้าเป็นภาษาไทยก็สิพิมพ์หากันง่ายเนาะ
แม่น
แต่ถ้าเอื้อยตั้งเป็นภาษาลาวนี่มันก็สิยากยากว่าซั่นซะเนาะ
อืม
โดยเอื้อยคือบ่ดินอัน LINE เอื้อยมันจะง่ายสะดวกสบาย
ยังบ่ได้หลิ้นนะ หาก็ซื้อโทรศัพท์
อืม อืมหาก็ได้โทรศัพท์ใหม่บ่
หาก็ได้หาก็ได้โทรศัพท์
เอ
แต่โทรศัพท์ตัวเก่าหั้นซื้อให้ลูก
อ
บัดนี้ซื้อให้ลูกใหม่ๆลูกก็เลยให้หลิ้นจั่งซี้นะ
โดยโดย เออ
ยังยังบ่ได้อั่นน่ะ
อา
เฟซยังหาก็ตั้ง
อ่าบ่เป็นหยังเนาะถ้าสมมุติว่าอ่าคนใดอยากคุยนำเอื้อยหรือว่าหยังก็ลองติดต่อมาเนาะเอื้อยเนาะก็ลองคุยกันเบิ่งว่าซั่นซะ
แม่น แม่น แม่น
เพราะว่าเอื้อยนี่ก็อยากเปิดใจหาคู่หรือว่าอยากสร้างครอบครัวอีกเทื่อหนึ่งว่าซั่นเนาะ
แม่น
เคยสร้างครอบครัวมาก็คือว่าแหละเนาะเอื้อย
แม่น
<laughs> บ่ฮู้สาเหตุพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่รู้สาเหตุ
โดยอ่าผู้อันที่เฮาอยู่นำกันไปก็หลายฟ้าหลายปีบัดมาเป็นบัดเดียวเนาะ
แม่น
กับคนเก่าน่ะว่าซั่นซะ
แม่น
อืมบ่ได้แบบมีพิรุธอิหยังเลยบ่
บ่ บ่ได้มี
อืม
แบบนอนแบบเขาเจ้าไปเลยซี้นะ
อืม
บ่รู้สาเหตุว่าเป็นหยัง
อ่าๆขออนุญาตถามแล้วบัดนี้อันที่ว่าเรานอนไปเลยนี่ก็คือชุมเจ้านี่อยู่นำลาวอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
ก็อยู่ อยู่ อยู่นำกันนี่
เวลาเป็นกลางคืน
อืม ประมาณสามโมง
สามโมงเช้า
สามโมงเช้า
อ๋อแล้วแบบแบบเป็นไปได้สะพวกเอื้อยจั่งรู้โต
แบบเพิ่นนอนหลายแบบเพิ่นเฮ็ด แบบบ่รู้สึกตัวไปเลยโลดนะ
อืมพอเราตื่นขึ้นมาแล้วปลุกบ่ตื่นจั่งซี้บ่
เออ อือ
อ๋ออือๆโดยโดยพ่อพี่น้องเอ้อก็เสียมุกเสียใจนำเด้อเอื้อยเด้อ
แม่น
โดยโดย
ขอบใจ
อืมเนาะเพราะว่าเราก็คือว่าแบบถ้าสมมุติว่าไปเลยซี้นี่บ้านเรานี่มันตรวจสอบหยังบ่ได้แม่นบ่
แม่น
มีแต่คิดอย่างเดียว <laughs> ก็คือทั้งหูทั้งตาบ่เห็นเนาะ
แม่น
โดยโดย <laughs> อืมอืมๆบ่เป็นหยังเอ่ยเนาะเราก็มีชีวิตต่อไปเรื่อยๆสู้ต่อไปเรื่อยๆน่ะเนาะ
แม่นๆ แม่น
อ่าเราก็มีครอบครัวหรือว่ามีลูกที่ดูแลเนาะ
แม่น
เออวันนี้ก็เลยอยากสร้างครอบครัวใหม่แล้วอยากหาคนมาดูแลช่วยกัน
<laughs>
<laughs> โดยอามานี่สิได้กลับเมื่อไวอยู่บ่
ประมาณสี่ห้ามื้อนี่แหละสิได้กลับเมือ
อืมอยู่
หากแต่มื้อนี้หั้นสิได้เมือมื้อนี้นี่ แล้วเวียกก็สิลงเมือสวรรค์นำลูก
มื้อนี้นะ
แม่น
อืมอ้าวสมมุติว่ามีคนเราลงคลิปเจ้าแบบนี้น่ะมีคนสนใจจั่งซี้เราสิไปหาโตเจ้าอยู่ไสบัด
<laughs> อยู่บ้านบากพู้นแหละ
ต้องไปหาอยู่บ้านบากอีกป๊า
ไกลบ้านบากบ้านผัว
จากสมมุติจากจากบ้านบ้านสาวไร่ไปหาบ้านบากนี่มันจักลักบัดนี้
อืม
ได้บ่ร้อยกว่าลัก
ร้อยกว่าหลักนี่ข้อยยังว่ามันใกล้อยู่เดะ
บ่กว่าหั้นอีก
แม่น กว่าหั้นอีกเดะ
กว่าร้อยกว่าลักอีก
อือ
ป๊าสองร้อยสามร้อยลักได้บ่
ประมาณพู้นแหละเดะฮอดบ้าน เพื่อฮอดบ้านผัว
โอ้
แต่สวรรค์เมืองท่าปังทองนี่มันก็แล่นรถประมาณห้าชั่วโมงพู้นเดะ
อื
จั่งฮอดเมืองท่าปังทอง
ม
หลังจากเมืองท่าปังทองเข้าบ้าน
จากสวรรค์เมืองทางทองแดนห้าชั่วโมง
เข้าบ้านบากอีก
จากพังทองเข้าบ้านบากจักชั่วโมงบัดนี้
พอดีหกโมงแลงจะได้ฮอดบ้าน
อื
หลังจาก
ม
ลงรถโดยสารฮอดเมืองท่าวังทอง
อืมๆๆๆโอ
หลังจากเมืองท่าวัง้ทองเข้าบ้านบากอีก
สิว่ามีคนมักคนฮักโลดให้พาไปโลดตายเนาะสิไปหาโตเอื้อยเพิ่นอยู่ไสเด้พ่อพี่น้องเอ้ยต้องไปบ้านบากพู้นแหละบัดนี้ <laughs> โอ้บ่แล้วก็แถวเขตลาวเทิงอิหยังไปพุ่นนะเนาะเอื้อยเนาะ
<laughs> แม่นแถวหินตั้งโนนสว่างบ้านตะพีพู้นแหละ
อื
เขตนั้นพู้นแหละ
ม
<chuckles>
ไปพุ่นหวยมันก็มีแหล้วพวกภูขอกภูเขาเห็นอยู่บ่
มีไปตามภูเด้ ไปตามภูเขา
อืม โดยโดยโดยโอ้เพื่อนพี่น้องเอ้ยคือไปเอากันไกลแท้บัดนี้ <laughs> บ่
<laughs> บ่รู้เลย
โอ้แถวใกล้นี่บ่มีบ่นี่หึ
แถวใกล้กันคือสิมีก็เดะบัดนี้แหละ
บ่คันมีก็คือสิเปิดใจรุ่นนี้แหละเนาะ
แม่นแหละแม่น
เอ้อบ่เป็นหยังเอื้อยเนาะก็
อืม
ค่อยหาลองเบิ่งเนาะเราก็อยากเจอคนที่แบบใกล้ๆแหน่หั้นแหละเนาะ
แม่น แม่น
ก็เราก็สิบ่ได้ไกลพ่อไกลแม่ว่าซั่นซะ
แม่น
อืมอืมๆอันนี้ก็คือเฮ็ดได้ซะเนาะอันที่ว่าอยู่พุ่นนั่นเป็นเรือนของตัวเองน่ะบ่
แม่นเป็นเรือนตัวเองแหละ
อืมอืมๆอันนี้เราก็ต้องได้อยู่บัดนี้
ได้อยู่
โดยโดยโดยให้พี่น้องเอ้ยอยู่เรือนน่ะบ่ได้ค้าขายหยังบ่
บ่ได้เฮ็ดหยัง
อยู่ซื่อๆ
บ่มีผู้พาเฮ็ดแต่บ่มีเงินทุนแบบลงทุนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่มีเงิน
เออ อ๋อ คือว่าแหละเนาะขาดเสาหลักในครอบครัวมันก็
แม่น
สิลงทุนลงฮอนหยังมันก็ยากยากซั่นซะเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
<laughs> เพราะว่าตัวคนเดียวลูกก็ไปทำงานอยู่ไทยบ่
ไปอยู่ไทย
อื
ลูกชาย
ม
ลูกสาวพู้น
อายุจักปีล่ะลูกชายเจ้า
อายุประมาณยี่สิบสาม
อื
ยี่สิบสามปี
ม แต่ละคนน่ะจักปี
ผู้ผู้ที่สองนี่ก็ยี่สิบเอ็ด
อืม
ผู้ที่สามนี่สิบห้า
โดย
ผู้ที่สี่สิบสาม
โดยโอ้เพื่อนพี่น้องเอ้ยแต่ละคนใหญ่บ่ได้เนาะ
ใหญ่
ถือว่าขาดอย่างเดียวอยากมีคนดูแลนำ
<laughs> แม่น
<laughs> เพราะว่าลูกแต่ละคนนี่เอื้อยดูแลก็คือว่าเนาะถึงเขาสิใหญ่แล้วเราก็ต้องได้ดูแลเขาคือเก่าเนาะ
แม่นแม่น
อืมเราก็เลยอยากสร้างครอบครัวใหม่
แม่น
สิเฮ็ดจั่งใดซะบัดนี้เอาคนมักคนฮักเจ้าเนาะยากนำตัวนี้แหละข้อย
<laughs> บ่
<laughs>
บ่ยากดอกเอื้อยสิมาเอง <laughs> เอื้อยสิมาเอง
โอ้เอื้อยสิมาหาเพิ่นเองเลยบ่ เออโดยโดยโอ้มักคนแบบนี้แหละข้อยเออ
อืมก็ได้รู้จักว่าอยู่ไสอยู่ไส
โดยโดย อืม
เพราะว่าบ้านข้อยมันไกลเด้
อืม เออคือสมมุติว่าเอื้อยเปิดใจหาคนใหม่แบบนี้น่ะเอื้อยสิมักคนแบบใดเอื้อยแบบทางไหนก็ได้บ่แบบทางใดก็ได้บ่
คน ได้แบบว่าเพิ่นจริงใจเพิ่นรักลูกรักเราจั่งซี้นะพาเฮ็ดพาหาไปซี้
อืม โอ้ยถ้าสมมุติว่าแบบคนต่างประเทศนี่คือสิแบบคนต่างประเทศอิหยังมักเจ้านี่เขาอยากให้เจ้าไปอยู่นำจั่งซี้น่ะได้อยู่บ่ว่าเราสิเปิดใจเออบัดเขามักรักอะเพราะว่าถ้าสิให้เขามาปักหลักอยู่บ้านเรานี่ก็คือเอื้อยก็คือเห็นเนาะ
แบบว่า โอ้ มันเป็นไปบ่ได้บ่
มันมันบ่มีเวียกบ่มีงาน
แม่น
เขาว่าสิให้เขามาดูแลเราก็มันดูแลกันบ่ได้เดะบัดนี้การดูแลครอบครัวมันต้องใช้จ่ายหรือว่าเป็นเงินเป็นหยังเดะ
แม่น
แม่นบ่
แม่น
แล้วบัดนี้คือสมมุติว่ามีคนมักรักเจ้าเนาะ เขาอยากให้เจ้าไปอยู่นำหรือว่าเอาลูกเอาหยังไปอยู่นำแบบซี้นะอยากดูแลกันอยู่ต่างประเทศแบบซี้นะสมมุติว่าเนาะ
แม่น
เออเอื้อยสะดวกบ่แบบนี้หั้นนะ <laughs> เออ เอื้อยเบงเฮาเพื่อนพี่น้องเอ้ย <laughs>
<laughs> มันไกลโพดเนาะ
อันนี้ก็ โอ้อันนี้มันก็
โอ๊ยเออ
ถามแบบอ่าสมมุติเบิ่งเนาะสมมุติเบิ่งให้บ่แม่นว่าสิให้ไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ดอกบ่แม่น
แบบแม่สมมุติว่า <laughs>
<laughs> โดยบ่แม่น
เข้าใจกันจึงไปได้เนาะแม่น
โดยให้เข้าใจกันหรือว่าคุยกันซะก่อนนะ
แม่น
บางทีน่ะเนื้อคู่เจ้าถึงขั้นแต่นี่ก็ยังไกลเลยเนาะพู้อันนี้บัดเปิดใจอีกนี่สมมุติว่าเป็นคนพู้นแม่พี่น้องเอ้ยต่างประเทศประเทศมันเมริกอเมริกาจังซี่สมมุติว่าเนาะเขามักฮักเจ้าน่ะจะเขาสิให้เขามาหาเฮาก็มาได้หากแต่มันก็บ่มีเวียกมีงานเฮ็ดแม่นบ่บ้านเฮา
แม่น <laughs> อืม แม่น
เออเฮาว่าจะสร้างครอบครัวแบบ คนที่ดูแลเฮาได้เด้มันก็ต้องเฮาก็ต้องได้เสียสละไปอยู่นำเขาจังซี่นะสมมุติว่าเนาะ
แม่น แม่น
เออหากแต่ก็คือว่ามันก็ขึ้นอยู่ความอันน่ะตัดสินใจคนสองคนหั้นแหละ <laughs> เฮาก็แค่อ่าสมมุติให้ฟังซื่อๆ
<chuckles> แม่น
เออคือเอื้อยว่ายังบ่ทันได้เคยเปิดใจจักเทื่อแม่นบ่
ยัง
ยังเนาะ
ยัง
อืมอืมๆๆโดยโดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าอันนี้ก็คือเพิ่นนี่ก็จักเทื่อเลยเปิดใจสองสองเทื่อได้บ่
สอง
สองเทื่อบ่อืมเปิดช่องแรกก็คือลุงใหญ่บ่ช่องลุงใหญ่บ่
เออครั้งแรก ลุงใหญ่เลยครั้งแรก
อืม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 โดยโดยอันนี้ก็ต่อมาก็หาก็ได้สองมื้อนี่บ่
แม่น
เออ <laughs> โดยก็คือว่าอะไรก็ยังบ่ทันได้รู้จักหรือว่ายังบ่ทันได้เข้าใจเรื่องการเปิดคลิปเนาะ
<chuckles> แม่น
โดยอืมก็ยังบ่เข้าใจเนาะ
<chuckles>
โดยโดยโดยเป็นหยังดอกเอ้ยเนาะก็ถ้ามีผู้ฮักผู้มักก็เฮาก็คุยกันเบิ่งเนาะ
แม่น ๆ
เฮาก็ได้แต่เป็นอันแบบว่าหาเปิดใจหรือว่าหาคู่ให้หั้นแหละว่าสิมักกันแบบใดมักหรือบ่มักหรือว่าเฮาก็บ่ฮู้นำเนาะ
<chuckles> แม่น
โดยเฮาก็ได้แต่หาคนคุยให้เอื้อย
แม่น
เพราะเอื้อยบ่เหงาว่าซั่นซะ <laughs> โดยโดยเออก็ถ้าถ้าสมมุติว่ามีคนแบบเออมักฮักหรือว่ารับภาระเฮาได้เนาะ
<laughs> แม่น
หรือว่ารับครอบครัวเฮาได้จังซี้เนาะเฮาก็ลองคุยกันเบิ่งแม่นบ่
แม่น
อืมบ่แม่นว่าสิโอ๊ยเอาแต่แม่ลูกข้อยบ่มักนำฉันก็ไปกันบ่ได้คือเก่าแม่นบ่
<chuckles> แม่น ไปบ่ได้
อืมเพราะว่าเอื้อยก็มีลูกเนาะ
มีลูก
<laughs>
ลูกก็บ่ทันมีครอบครัวก็สองสาม
อืมมีครอบครัวกันกี่คน
ผู้เดียว
มีเท่าผู้เดียวผู้อันหลานน้อยกันนี่บ่
แม่น แม่น
เออโดยโดยโดย
<chuckles> เป็นลูกสาว
<laughs> อ่า
อืม
อาสัตว์จังใดก็ขอบมุกขอบใจเอื้อยเบงหลายๆเนาะที่มาโอ้มาลมนำเนาะเอื้อยเนาะโดยเฮาก็สิหาคู่ให้เอื้อยก็ขอให้สมหวังความฮักเด้อโดยขอให้เจอคนที่จริงใจและก็จริงจังเนาะ
อาๆ <laughs> แม่น แม่น
โดยโดยจังใดก็เอื้อยเฮาก็สิได้เดินทางกลับเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
โดยสบายเอื้อยดีเอื้อยเบงเด้
อืมขอบใจคือกันสบายดี อา
อโดย
อืม
โดยโอเคเพื่อนพี่น้องเนาะเฮาก็พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะเฮาก็มาหาหาเอื้อยเบงเพิ่นเพื่อนพี่น้องเนาะผู้เพิ่นก็เป็นแม่ม่ายลูกซี่เนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากเปิดใจหา คนคุยหรือว่าอยากสร้างครอบครัวใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเฮาก็มาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่เพิ่นอยู่ไกลแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโอ้ยอยู่บ้านบากพ่อแม่พี่น้องเลยการไปการมากะถือว่าหลายลักหลายกิโลพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย <laughs> อันนี้เฮาก็ยังบ่เคยไปบ้านบากจ้าเทื่อพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นก็มาเฮ็ดเวียกอ่าอยู่เฮือนแม่เพิ่นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเพิ่นมาซอยเวียกซอยงานอยู่เฮือนแม่เพิ่นเพิ่นก็เลยจะให้ทางช่อง YouTube เปิดใจหรือว่าหาครอบครัวให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเพิ่นก็อยากสร้างครอบครัวใหม่หรือว่าอยากมีคนมาดูแลให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยอาจังใดก็ขอบมุกขอบใจละลายที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปสาวไลแต่ต้นจนจบได้ก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยสำหรับคลิปนี้สาวไลก็สิกล่าวคำว่าสบายดี